สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนครับวันนี้เราก็จะมาตะลุยโจทย์สอวนนะครับ เป็นสวนค่ายหนึ่งนะครับของปี66ข้อที่23ครับจะเป็นใช้ความรู้เกี่ยวกับวงกลมและความคล้ายนะครับวันนี้เราก็จะมาตะลุยโจทย์เกี่ยวกับวงกลมและความคล้ายกันนะครับไปครับลุย โจทย์ว่าไงครับจากรูปกำหนด A เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมเล็กไหนครับ A เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมเล็กแสดงว่านี่ก็คือวงกลมเล็กนะครับ AB เท่ากับ3โจทย์ให้ว่า AB เท่ากับ3AB เท่ากับ3นะครับแล้วก็ และ BC เท่ากับ CD นั่นเหรอ BC เท่ากับ CD เท่ากับ2 BC เป็น2แล้วก็ CD ก็เป็น2ครับ จากนั้น และ ส่วนของเส้นตรง GD อยู่ตรงไหนเอ่ย GD อยู่ตรงนี้ ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง CF โอเคครับนี่ตั้งฉากกัน โอเคโจทย์ง่ายๆเลยจงหาค่าของ EG ต่อ ED นะครับ โอเคโจทย์เขาอยากรู้ตรงนี้ โอเคอยากรู้ EG ต่อ ED มาครับลุยทำยังไงดี ขั้นตอนแรกครับก็ลองพิจารณารูปก่อนนะ เห็นอะไรไหมครับ ใช้ความรู้เมื่อตอนม.3 นะครับมุมภายใต้ส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันนะครับโอเค เราก็รู้แล้วว่ามุมภายใต้ส่วนโค้งนี้มีขนาดเท่ากัน เรามาพิจารณารูป นี่เรามาพิจารณาตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาพิจารณานี้เราก็จะเห็นได้ว่า เจ้า มุมตรงนี้นะครับเป็นมุมตรงข้ามกัน มีส่วนนี้ที่เท่ากันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันก็แสดงว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วเรายังสามารถรู้อะไรได้อีกบ้างครับ ใช่ครับ ตรงนี้ครับ AB เนี่ยครับ กับ AC เนี่ย มันคือรัศมีของวงกลม A เล็กนั่นเองครับ วงกลมเล็ก ที่มีจุดศูนย์กลางคือ A ครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมันเป็นรัศมีใช่ไหมครับ แสดงว่ารัศมีจะต้องเท่ากันหมด ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้มันเท่ากับ 3 ก็แปลว่า AC ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 3 ด้วย ใช่ไหมครับ โอเค ใช่ ถ้าเห็นจากรูปที่เราโยงเส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นได้ว่า สามเหลี่ยม ABC นะครับ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม GCF นะครับ สามเหลี่ยม ABC เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม GFC นะครับ เราก็มาดูนะครับ เรามาพิจารณาสามเหลี่ยมรูปเล็กกันก่อนนะครับ สามเหลี่ยมรูปเล็กมันเป็นลักษณะเป็นยังไงครับ สองด้านยาวเท่ากันอย่างนี้ แปลว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วสามเหลี่ยมนี้มันไป เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม GFC ก็แปลว่าสามเหลี่ยม GFC ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย โอเคครับ จะได้ว่าด้านนี้กับด้านนี้ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วก็จะได้ว่าด้านนี้กับด้านนี้ก็จะเท่ากันด้วย ซึ่งเรามาใช้ความรู้ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือถ้าเกิดเขาลากเจ้าเนี่ย ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากที่ฐานนะครับ ฐานจะโดนแบ่งครึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าด้านนี้มีเท่ากับ 2 อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น 2 ด้วย โอเคครับ ตอนนี้ครูอยากรู้ด้านนี้ครับ หาได้ยังไงเอ่ย ใช่ครับ ก็ใช้สมบัติของสามเหลี่ยมคล้าย มา ลุยกัน อยากรู้ด้านอะไรเอ่ย อยากรู้ด้าน GC ใช่ไหม ซึ่งด้าน GC เนี่ยมัน เป็นด้านไหนเอ่ยของสามเหลี่ยมลูกเล็ก ใช่ครับ เป็นด้าน AC ซึ่ง AC ยาวเท่ากับ 3 ก็จะเท่ากับ ก็ยาวเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ FC ซึ่ง FC นี่ครูรู้แล้วว่ามันยาวเท่ากับ 4 งั้นครูเขียน 4 ไปเลยนะครับ ส่วนด้วย ไหนเอ่ย นี่ส่วนด้วยตรงนี้ ก็คือ 2 ซึ่งเมื่อเราแทนค่าครับ ย้ายไปย้ายมาตัดทอน 2 1 2 2 2 4 ย้าย 3 ไปคูณเป็น 6 โอเคครับ เราก็จะรู้แล้วนะครับว่า GC เนี่ยเป็น 6 โอเคครับ รู้แล้วว่า GC เป็น 6 ด้านนี้เป็น 6 ด้านนี้เป็น 6 ครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น 6 ด้วย โอเคครับ คราวนี้ครูอยากรู้ คือครูรู้ด้านนี้แล้ว รู้ด้านนี้แล้วใช่ไหมครับ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม เป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่ครับ สามเหลี่ยม ซึ่งสามเหลี่ยมครูรู้ด้านนี้ แล้วรู้ด้านนี้แล้ว แล้วครูอยากรู้ด้านนี้ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้อยู่แล้ว มาครับ สูตรของพิทาโกรัสว่าไงครับ ใช่ ก็เข้าสูตรพิทาโกรัสเลยครับ ก็จะได้ว่า 6 กำลังสองเนี่ย ครูให้ตรงนี้เป็น h นะครับ จะเท่ากับ h กำลังสองบวกด้วย 2 ยกกำลังสอง ซึ่งเราก็6 ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 36 36 เท่ากับ h กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 ยกกำลังสองก็คือ ขออภัยครับ 2 ยกกำลังสองก็คือ 4 ดังนั้นก็จะเท่ากับ h กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ 32 ใช่ไหมครับ h กำลังสองเท่ากับ 32 ส่วน h เดียวก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 4 รูท 2นะครับ ก็จะได้แล้วครับว่า h เนี่ยจะเท่ากับ 4 รูท 2 ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า dg เนี่ยจะเท่ากับ 4 รูท 2 คือครูอยากหาส่วนนี้ครับ ตอนนี้ครูอยากหาส่วนนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งครูรู้แล้วว่าเจ้านี่เท่ากับเท่าไหร่ นี่เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็นี่เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ แต่ครูยังไม่รู้ตรงนี้ ซึ่งครูอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ ตรงส่วนนี้สามารถใช้ทฤษฎีกำลังของจุดได้นะครับ จะได้ว่าครับ มาครับ เราต้องการหา DE ใช่ไหมครับ ใช่ครับ DE ก็ตั้งไว้ก่อน แล้วก็คูณด้วย DG เรารู้แล้วว่า DG ก็คือ 4 รูท 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ DF เราก็รู้แล้วครับว่าคือเท่ากับ 2 แล้วก็ DA ก็คือ 5 นะครับ DE เท่ากับ 10 ส่วน 4 รูท 2 ตัดทอนหน่อย 2 50 ครับผม แล้วก็จะเหลือเป็น 5 ส่วน2 รูท 2นะครับ ซึ่งก็จะทำการคอนจูเกตหน่อยครับ ก็จะเท่ากับ 5 ส่วน 4 ต่อไปนะครับ สิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือ EG ส่วน ED นะครับ ดังนั้น EG ส่วน ED เนี่ยก็จะเท่ากับ EG ก็คือ DG บวกด้วย ED นะครับ จะได้เท่ากับ4 รูท 2นะครับ บวกด้วย 5 รูท 2 ส่วน 4 นะครับ แล้วก็ส่วน ED ก็คือ 5 รูท 2 ส่วน 4 นะครับ เท่ากับ 4 รูท 2 เนี่ย ส่วน 1 บวกด้วย 5 รูท 2 ส่วน 4 นะครับ ส่วนด้วย 5 รูท 2 ส่วน 4 ซึ่งการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ย ก็ทำให้เป็นส่วน 4 นะครับ ก็จะได้เป็น 4 4 16 16 รูท 2 ส่วน 4 บวกกับ 5 รูท 2 ส่วน 4 ส่วนด้วย 5 รูท 2 ส่วน 4 ด้านบนบวกกันจะเท่ากับ 21 รูท 2 ส่วน 4 ส่วนด้วย 5 รูท 2 ส่วน 4 กับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเท่ากับ 21 21 ส่วน ขออภัยครับ 21 รูท 2 ส่วน 4 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน 5 รูท 2 แล้วก็ตัด ตัด ตัด 4 ตัดรูท 2 จะได้เป็น 21 ส่วน 5 ครับ และนี่ก็คือคำตอบนะครับของสอวนข้อที่ 23 ปี 66 นะครับ ก็จะเป็น 21 ส่วน 5 นะครับ เป็นไงบ้างครับ ยากไหม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ